หนึ่งอันที่ทุกคนควรมีติดตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นหัวหน้าคนนะครับเพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในหน้าที่หัวหน้าคือการบริหารจัดการคนนั่นเอง ซึ่งประโยชน์ของ empathy เนี่ยก็มีหลายอย่างนะฮะ empathy เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้องค์กรนั้นแข็งแรงและเติบโตนะครับเมื่อเห็นว่า empathy สำคัญเนี่ยสิ่งที่สามารถป้องกันการทัวร์ลงได้ก็คือการที่ทำให้บริษัทหัวหน้าและพนักงานทุกคนมี empathy ต่อกันให้มากที่สุด เราอาจจะต้องพูดเรื่องนี้กันเยอะขึ้นนะฮะ
Mission To The Moon Podcast brought to you by
Sunday InsurTech ประกันที่ผมเลือกใช้ Smart Insurance Bond Simple ประกันยุคใหม่ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีทำทุกอย่างให้รวดเร็วในราคาที่เหลือเชื่อ ด้วยประกันที่ออกแบบมาด้วยใจ แล้วคุณจะลืมประสบการณ์ประกันภัยแบบเดิมๆ สนใจซื้อประกัน Sunday รับส่วนลดทันที 10%เพียงใส่โค้ด Mission to the Moon ที่หน้าชำระเงินบนเว็บไซต์ easysunday.com สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ น้องส่งข้อความมาจากกรุงเทพเลยนะครับ บอกว่าพี่ช่วยอัดตอนนี้หน่อย เพราะว่ามันกำลังเป็นกระแสอยู่นะฮะตอนนี้เขาตั้งชื่อตอนไว้ว่าองค์กรควรรับมืออย่างไร เมื่อเจอปัญหาเรื่องทัวร์ลงนะครับ อย่างที่ทุกท่านทราบดีว่าเมื่อไม่นานมาเนี้มีข่าวหนึ่งที่มาแรงมากๆเลยในโลกโซเชียลก็คือ มีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งเนี่ยออกมาโพสต์ถึงสถานการณ์ทำนองว่าตัวเองเนี่ยนะครับไปขอลากับผู้ที่เป็นหัวหน้านะครับ โดยเหตุผลที่ขอลานี่ก็คือว่าจะขอลาไปดูใจคุณแม่ เพราะว่าคุณแม่เนี่ยป่วยแล้วก็อาการไม่ดีนะครับดูแล้วเนี่ยอาจจะอยู่ได้ไม่เกินคืนนั้นละปรากฏว่าหัวหน้าคนดังกล่าวเนี่ยไม่ให้ลา จนสุดท้ายเนี่ยคุณแม่ก็เสียชีวิตลงนะครับต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ สุภาพสตรีท่านนี้ก็ไปคุยกับหัวหน้าอีกรอบหนึ่งนะฮะเพราะว่าคราวนี้ก็จะต้องลาไปทำพิธีศพให้คุณแม่เนาะแต่หัวหน้ากลับตอบมาว่าถ้าไม่มาทำงานก็ให้มาเขียนใบลาออกไปเลยนะครับซึ่งมันเป็นการแคปหน้าจอแชทมานะซึ่งแน่นอนครับว่าบรรดาชาวเน็ตทั้งหลายเนี่ยก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องดังกล่าวกันอย่างรุนแรงเลยทีเดียวนะครับไม่ใช่ชาวเน็ตนะฮะจริงๆไปถึงสื่อกระแสหลักด้วยนะครับซึ่งความเห็นส่วนใหญ่มันก็ไปในแนวทางเดียวกันนะว่าเฮ้ยโอ้โหหัวหน้านี่มันจะอะไรมันจะใจร้ายขนาดนี้นะฮะแล้วก็โอ้โหคือเรื่องราวมันบานปลายมากมันไปลงเพจของ สถานประกอบการแห่งนั้นแล้วก็ไปไม่ใช่เฉพาะสาขาที่ในเมืองไทยโดยไประดับโลกนะไปกันใหญ่เลยคือเรื่องราวมันไปกันใหญ่เลยเนี่ยนะครับจนในที่สุดเนี่ยนะฮะทางองค์กรก็ต้องออกมา take action ว่าได้สั่งพักงานหัวหน้าคนนั้นแล้วเดี๋ยวจะสืบสวนพฤติกรรมกันต่อไปนะครับพร้อมแสดงความเสียใจแล้วก็บอกว่าพร้อมให้การสนับสนุนเธอและครอบครัวนะครับ แถลงการก็อาจจะช่วยลด เรื่องนี้ไปได้ประมาณนึงแต่ว่ากระแสก็ยังดูไม่ค่อยดีขึ้นสักเท่าไหร่นะก็ยังมีคนแชร์อะไรอยู่นะฮะแล้วก็ความคิดเห็นก็แน่นอนว่าเป็นไปในทางลบนะครับซึ่งผมจะอยากจะบอกว่าปัญหาลักษณะแบบนี้นะครับเรื่องแบบนี้เนี่ยต้นเหตุมันมาจากเรื่องที่เรานึกไม่ออกจริงว่ามันจะมาจากไหนนะฮะแต่ว่ามันเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะครับคือมันอาจจะเป็นเรื่องที่เราคาดไม่ถึงจริงๆก็ได้ไม่อาจจะไม่ได้พูดถึงในเคสนี้นะฮะพูดถึงทั่วๆไปมีโอกาสเกิดขึ้นเสมอนะฮะส่วนใหญ่มันจะมาแบบงงๆมากๆเลยนะฮะคือมันแต่มันมีโอกาสเกิดขึ้นทีนี้ มันให้ข้อคิดอะไรเราบ้าง ข้อแรกเลยเนี่ยคือคนในองค์กรเนี่ยมีผลต่อความสุขของพนักงาน แล้วก็มีผลต่อภาพลักษณ์ขององค์กรมากๆเลยนะครับจริงๆคำว่าวัฒนธรรมองค์กรที่เราพยายามสร้างกันนักหนาเนี่ยจริงๆก็คือสิ่งที่คนในองค์กรเราปฏิบัติตัวต่อกันกับเพื่อนร่วมงานด้วยนั่นแหละนะครับวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยต้องบอกว่ามันสำคัญเพราะว่ามัน มีส่วนที่จะเพิ่มหรือลด engagement หรือว่าการมีส่วนร่วมของพนักงานอย่างมากนะครับ องค์กรไหนมี สายสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะฮะมีวัฒนธรรมองค์กรที่ไม่เป็นพิษมันก็ช่วยสร้างแรงบันดาลใจหรือถ้าไม่สร้างก็อย่างน้อยก็ไม่ลดกำลังใจแล้วกันนะครับซึ่งก็จะเป็นผลดีต่อตัวองค์กรเองนะฮะทั้งหมดนี้ไม่ได้บอกว่าทำง่ายนะครับผมเองก็มีปัญหาเรื่องวัฒนธรรมองค์กรแต่ผมก็รู้ว่ามันสำคัญนะก็พยายามที่จะทำอยู่สม่ำเสมอนะครับหลายอย่างก็ยังทำไม่สำเร็จนะแต่มันก็จะต้องพยายามทำกันต่อไปแล้วก็เชื่อว่ามันก็เป็นถนนที่จะสร้างไปเรื่อยๆนะฮะวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยวัฒนธรรมองค์กรดีเนี่ยก็คนก็อยากอยู่ด้วยนะฮะ turnover rate แล้วก็จะต่ำแล้วก็ช่วยส่งเสริมเรื่อง brand identity ด้วยนะครับวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยที่ดีเนี่ยจะสะท้อนให้เห็นถึงภาพลักษณ์และชื่อเสียงของบริษัทที่มีต่อสาธารณชนซึ่งภาพลักษณ์และชื่อเสียงนั้นเนี่ยส่งผล นะฮะต่อลูกค้าอย่างมากโดยเฉพาะในยุคนี้ที่ทุกอย่างลูกค้าเข้าถึงข้อมูลต่างๆมากมายนะครับจากข่าวดังกล่าวเนี่ยนะฮะส่วนสำคัญที่ทำให้ทัวร์ลงเนี่ยก็เป็นเพราะว่า พนักงานคนดังกล่าวเนี่ยเป็นคนขององค์กรซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าโอเคถึงมันจะเป็นการกระทำเฉพาะบุคคลนะครับคือเราจะไปเหมารวมว่าเฮ้ยเขาเป็นคนไม่ดีกันหมดมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นอยู่แล้วเนี่ยนะฮะแต่โอเคมันเป็นการกระทำเฉพาะบุคคลแต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันก็ทำให้แบรนด์ identity เนี่ยแย่ลงไปถ้าเราไปอ่านในคอมเมนต์เนี่ยนะเราก็จะพบว่ามันมีการตั้งสมมติฐานต่างๆซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกนะฮะว่าจริงไม่จริงอย่างไรนะฮะเขาก็พูดกันไปอันนี้เป็นความคิดเห็นนะอันนี้บอกก่อนนะฮะนี่ความคิดเห็นนะครับเช่นบางคนก็บอกว่าไอ้บริษัทเนี่ยลดต้นทุนหรือเปล่าทำให้พนักงานน้อยพอมาลาก็เลยลาไม่ได้อะไรแบบนี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะก็คืออันนี้เป็นเรื่องที่เราไม่รู้เลยแต่ว่ามันเป็นความคิดเห็นแล้วกันนะครับอันนั้นเป็นข้อที่1ประเด็นที่2คือเรื่องของ empathy ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเราสามารถนำไปปรับใช้กับเรื่องของเราเองได้นะครับ empathy เป็นคำที่เราได้ยินกันบ่อยๆแล้วก็เป็นคำที่เหมาะมากกับสถานการณ์เช่นนี้นะครับถ้าให้พูดถึงความหมายคำว่า empathy เนี่ยมันคือทักษะความสามารถในการเข้าใจคนอื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิดอารมณ์หรือว่าความรู้สึก โดยที่ไม่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางหรือพูดง่ายๆคือว่าเราต้องพยายามตัดไอ้คำว่า egocentric ของเราเนี่ยออกไปก่อนนะครับแล้ว empathy สำคัญยังไงนะฮะเราลองอ้างอิงจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นดูก็ได้ว่าถ้าหัวหน้าเราหรือว่าคนรอบตัวเราเป็นอย่างข่าวเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นสมมุติเราไปลานะ จริงๆอ่ะนะมันมีธุระมันต้องไปงานแต่งงานลางานศพงานไปหรือว่าแม้กระทั่งลาไปดูใจคนสำคัญอย่างที่ข่าวออกเนี่ย แต่ถ้าหัวหน้าเราไม่อนุญาตโดยอ้างเหตุผลว่านะมันมีคนพูดอย่างนี้จริงๆนะฮะไปแล้วคนนั้นจะดีขึ้นเหรอหรือถ้าเธอไม่ไปแล้วเขาจะไม่แต่งงานกันเหรออะไรประมาณนี้นะฮะ หรือให้ตายยังไงก็ต้องกลับมาทำงานให้ได้นะครับถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเราจะทำยังไง ในแง่ของ empathy เนี่ยต้องบอกว่าผิดเต็มประตูถึงแม้ว่าบางคนพูดว่าเฮ้ยแต่ในแง่กฎหมายเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ไม่อนุญาตหรือเปล่าใช่นะฮะแต่ เราไม่ได้อยู่โดยหลักนิติศาสตร์อย่างเดียวนะโลกเราเนี่ยนะเรามันต้องมีการผสมกับหลายๆอย่างเข้ามาเรื่องจิตวิทยานะฮะเรื่องทางสังคมอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเรื่องของ empathy จึงเป็นเรื่องที่สำคัญ เนี่ย จริงๆ empathy เป็นทักษะอีกหนึ่งอันที่ทุกคนควรมีติดตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นหัวหน้าคนนะครับเพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในหน้าที่หัวหน้าคือการบริหารจัดการคนนั่นเองซึ่งประโยชน์ของ empathy เนี่ยก็มีหลายอย่างนะฮะ empathy เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้องค์กรนั้นแข็งแรงและเติบโตนะครับเมื่อเห็นว่า empathy สำคัญเนี่ยสิ่งที่สามารถป้องกันการทัวร์ลงได้ก็คือการที่ทำให้บริษัทหัวหน้าและพนักงานทุกคนมี empathy ต่อกันให้มากที่สุดเราอาจจะต้องพูดเรื่องนี้กันเยอะขึ้น นะฮะทีนี้มาพูดถึงปัญหาเรื่องทัวร์ลงบ้างดีกว่าว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราถึงคราวเคราะห์แล้วกันเกิดทัวร์ลงขึ้นมานะครับซึ่งผมก็ต้องบอกว่ามันเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะฮะผมเองเนี่ยก็มีการคล้ายๆกับเตรียมแผนไว้เลยแหละเพราะว่ามันไม่รู้จริงๆครับว่ามันจะเกิดขึ้นจากแง่มุมไหนนะฮะแต่ว่าเราก็ต้องเตรียมรับมือนะครับเพราะว่าเราเนี่ยหน้าที่ของเราก็คือว่าเราจะต้องใช้คำว่าลดอารมณ์โกรธของสาธารณชนลงนะแล้วก็ชี้แจงในมุมของเรานั่นเองนะครับในอดีตก่อนมีโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับเวลามันมีเหตุการณ์แบบนี้เรื่องราวมันจะไม่ค่อยใหญ่โตสักเท่าไหร่คนเราก็อาจจะส่งจดหมายไปหรือโทรไปอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็เวลาก็ค่อนข้างนานกว่าจะเป็นเรื่องมันก็จะต้องไปถึงนักข่าวนะฮะถึงจะกลายเป็นเรื่องใหญ่โตขึ้นมาแต่ยุคนี้ไม่ใช่ละยุคนี้คนเข้าถึงข้อมูลได้รวดเร็วนะครับก็เป็นสปอตไลท์ของทุกแบรนด์แหละนะฮะก็อย่างที่ผมบอกฮะมันมีโอกาสเกิดขึ้นกับทุกคนนะครับ ซึ่งวิธีการในการเตรียมตัวแล้วกันผมใช้คำนี้นะฮะในการ นอกจากจะป้องกันแล้ว ป้องกันเมื่อกี้เราคุยไปแล้วว่าป้องกันยังไงในเคสนี้ใช่ไหมฮะ จริงๆมันก็มีวิธีการป้องกันอย่างอื่นนะสมมติเราพูดถึงคุณภาพสินค้านะครับการทำ QC ที่ดีการมีหลักธรรมาภิบาลที่ดีไม่มีการแอบอ้างหรือเอาสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานพยายามจะมุบมิบไปขายลูกค้าอย่างเงี้ยหลักพวกนี้เนี่ยในองค์กรมันก็ป้องกันการทัวร์ลงได้ประมาณหนึ่งนะฮะ หรือการมีธรรมาภิบาลที่ดีนะครับไม่มีการทำอะไรที่สุ่มเสี่ยงในทางการเงินอะไรพวกนี้มันป้องกันการทัวร์ลงได้หมดเลยนะฮะการป้องกันความเสี่ยง นะมีการทำเรื่องของ risk management อยู่ตลอดเวลาก็ลดการทัวร์ลงได้เช่นกันแต่ไม่มีอะไรป้องกันได้ 100% นะฮะอย่างที่ผมบอกครับบางทีมันมาในรูปแบบที่คุณนึกไม่ถึงจริงๆแบบว่าเอาผมยกตัวอย่างง่ายๆนะฮะสมมุติว่าแอดมินเพจของเราเนี่ยของคุณของใครคนก็ตามไม่ว่าจะเป็นของใครเนี่ยนะฮะคือไม่อยากพูดของใครเพราะว่าเสียวจริงๆเนี่ยนะเกิดพิมพ์อะไรที่มันผิดพลาดขึ้นมาเขาก็เป็นพนักงานคนหนึ่งแล้วเขาก็พิมพ์อะไรเข้ามาแต่ว่ามันเป็นหัวของบริษัทไงก็ทัวร์ลงได้สบายๆอยู่แล้วดังนั้นเราจึงต้องมีแผนในการจัดการนะครับไม่งั้นเนี่ยสถานการณ์จากวิกฤตเนี่ยมันจะกลายเป็นวิบัติได้เลยเนี่ยนะฮะคือมันจะแบบเละเทะไปได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นการจัดการก็เป็นเรื่องที่ควรจะต้องเตรียมตัวไว้นะครับอันที่หนึ่งครับต้องมีคนคอยจับตาดูและคอยรับฟัง นะครับจับตาดูก็คือว่าต้องมีคนคอยมอนิเตอร์ในโซเชียลมีเดียเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเราคอยมอนิเตอร์อย่างสม่ำเสมอเนี่ยเราจะเห็นตอนที่มันยังไม่เริ่มลุกลามมากครับนะฮะ เราจะเห็นตอนที่มันยังไม่เริ่มลุกลามมากแล้วก็มันก็แก้ไขง่ายกว่าต้องใช้คำนี้นะครับ แล้วก็เตรียมชี้แจงนะฮะแต่อย่ารีบชี้แจงจนเกินไปจนกระทั่งแบบเดี๋ยวชี้แจงผิดประเด็นเพราะมันยังไม่มีเวลาหาข้อมูลนะฮะแต่ก็อย่าช้านะครับเวลาส่วนใหญ่เนี่ยตั้งแต่เราเริ่มรู้ตัวแล้วเนี่ยภายใน24ชั่วโมงผมคิดว่ายังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พอไหวนะครับหรือบางคนอาจจะแบบว่าโอเคชี้แจงก่อนว่ารับทราบเรื่องแล้วเดี๋ยวขออนุญาตไปสืบสวนก่อนว่าเรื่องเป็นยังไงนะครับแล้วก็ค่อยมาชี้แจงต่อมานะฮะขั้นที่2ก็คือตรวจสอบนะครับว่าใครเป็นผู้รับผิดชอบในการดูแลเรื่องนี้นะครับใครเป็นคนที่ต้องคอยคุยกับโซเชียลมีเดียนะครับนะฮะเรามีคนดูแลโซเชียลมีเดียกี่คนนะครับเขาเหล่านี้คือระหว่างนั้นน่ะระหว่างที่เรากำลังจะชี้แจงหรือชี้แจงไปแล้วกำลังรอสืบสวนเนี่ยเขาก็ต้องรับแรงกระแทกนะฮะแล้วก็จะค่อนข้างหนักด้วยเพราะฉะนั้นคำถามก็คือว่าคนที่อยู่หน้าคอมพิวเตอร์ที่กำลังจะต้องรับเรื่องหนักๆช่วงนั้นเนี่ยเขาไหวไหมกับเหตุการณ์ตรงหน้าเราต้องเกณฑ์กำลังคนเฉพาะกิจเพื่อการนี้หรือเปล่านะครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยไอสถานการณ์ตรงนี้แหละ มันจะเป็นจากวิกฤตเบาเป็นวิกฤตหนักมันจะเกิดขึ้นตรงนี้นะครับหลายเคสที่เราเห็นนะมันมีเคสที่แอดมินไปตอบโต้กับทัวร์นะครับเรื่องราวจากที่มันเป็นความแรงระดับ3เนี่ยมันก็กลายเป็นความแรงระดับ11ไปเลยเหมือนเอาน้ำมันไปราดกองไฟอะไรอย่างนั้นนะฮะคือไปเถียงกันนะว่างั้นเถอะนะครับพอตรวจสอบแล้วเนี่ยนะฮะองค์กรเนี่ยก็ต้องมีการแถลงการนะครับบุคคลที่แถลงการเนี่ยต้องเชี่ยวชาญเรื่องการใช้โซเชียลมีเดียและเข้าใจอารมณ์ของมวลชนนะฮะมีความน่าเชื่อถือมี EQ คนแบบนี้จะสามารถวิเคราะห์เรื่องราวอื่นๆแล้วก็ มาตอบได้อย่างเหมาะสมนะฮะอย่าลืมนะฮะขอคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญด้วยมันจะมีประเด็นสำคัญนะฮะอยู่5เรื่อง1คือคำพูดแบบไหนที่ควรหลีกเลี่ยงมันจะมีบางคำพูดที่เซนซิทีฟเป็นพิเศษในบางกรณีควรหลีกเลี่ยงนะฮะ 2เมื่อไหร่ที่ไม่ควรตอบโต้นะครับ3คือเมื่อไหร่ที่สามารถอ้างถึงอำนาจของผู้มีอำนาจสูงกว่าได้เช่นบอกว่าต้องรอผู้บริหารตอบนะฮะเมื่อไหร่ที่ควรขอโทษนะฮะมันจะมีบางกรณีที่ต้องรีบขอโทษแล้วก็ออกแถลงการแบบไหนที่ไม่ทำให้คนโกรธขึ้นกว่าเดิมนะฮะแถลงการต้องชัดเจนตรงไปตรงมาถ้าผิดต้องบอกว่าผิดถ้าไม่ผิดต้องมีหลักฐานอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือต้องมีคำอธิบายนะฮะและจำไว้เลยนะครับว่าถ้าทำผิดจริงๆก็ขอโทษฮะคือไม่มีอะไรดีกว่าการยอมรับความผิดแบบตรงไปตรงมาบอกขอโทษ ที่สำคัญครับอย่าลืมติดต่อคนที่ได้รับผลกระทบเร็วที่สุดนะฮะส่งข้อความไปอีเมลไปโทรไปอะไรอย่างเงี้ยก็จะช่วยลดความโกรธได้อีกระดับหนึ่งนะครับและเวลาทัวร์ลงคุณจะต้องเจอกับนักเลงคีย์บอร์ดนักเลงคีย์บอร์ดจะเป็นคนที่ไม่ได้เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์แต่จะเข้ามาด่าแบบใครเสียหายบางทีก็โหเล่นกันถึงบุปการีอะไรแบบนี้กันเลยนะครับไม่ต้องตอบโต้นะฮะคือไม่มีประโยชน์อะไรแล้วก็อย่าลืมฮะเราต้องรักษา EQ ของเราไว้นะครับอะไรที่ไม่ถูกใจปล่อยผ่านเลยฮะถ้ามาในเชิงของนักเลงคีย์บอร์ดนะปล่อยผ่านไปเลยนะฮะไม่ต้องไปตอบโต้อะไรก็ปล่อยไปไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่หยุดฮะไม่จบนะเรื่องมันจะไม่จบนะครับสรุปนะฮะโลกปัจจุบันเนี่ยคนเข้าถึงข้อมูลง่ายนะครับแล้วคนจำนวนมากเมื่อคิดว่าเฮ้ยมันมีเรื่องอะไรที่ไม่เป็นธรรมกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยคนก็พร้อมที่จะลุกขึ้นมาเพื่อที่จะบอกว่าเฮ้ยไอ้เรื่องนี้ไม่โอเคนะ แล้วก็ empathy เป็นสิ่งสำคัญในยุคปัจจุบันนะครับแล้วก็เวลาเรามี empathy เนี่ยความรุนแรงของทัวร์เนี่ยจะน้อยลงนะครับและแผนการด้วยนะต้องมีแผนการด้วย แล้วถ้าเราทำผิดจริงก็ ขอโทษครับยอมรับความผิดแล้วก็แสดงความรับผิดชอบนะฮะ ก็มีคนจำนวนมากแหละครับที่จะให้อภัยเขาอาจจะไม่ให้อภัยวันนี้แต่ว่าก็วันหนึ่งเขาก็จะอย่างน้อยเขาก็ได้ปฏิบัติตามอะไรที่ถูกต้องนะครับอย่างน้อยเราก็มีถ้าเรามีความรับผิดชอบต่อเรื่องที่เกิดขึ้นเรื่องมันก็จะจบไปเพราะว่า คนเราก็ทำผิดกันได้อยู่แล้วนะฮะแต่ว่าสิ่งที่คนไม่ชอบอ่ะคือคนที่ทำผิดแล้วไม่ยอมนะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับใครก็ได้ทั้งนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยการเตรียมตัวรับมือไว้ไม่เสียหายขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Presented by.
Sunday InsurTech ประกันที่ผมเลือกใช้ Smart Insurance Bond Simple ประกันยุคใหม่ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีทำทุกอย่างให้รวดเร็วในราคาที่เหลือเชื่อด้วยประกันที่ออกแบบมาด้วยใจแล้วคุณจะลืมประสบการณ์ประกันภัยแบบเดิมๆสนใจซื้อประกัน Sunday รับส่วนลดทันที 10% เพียงใส่โค้ด Mission to the Moon ที่หน้าชำระเงินบนเว็บไซต์ easysunday.com